สวัสดีครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ วันนี้ก็มีรถไถเข้าใหม่นะครับ เป็นรุ่น เอ็ม ห้าพัน เอส ยู นะครับ รถขนาด ห้าสิบ แรง ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ รถรุ่นแรกเลยนะครับ ที่ คูโบต้าเอานำเข้ามาขายนะครับ โดยรวมรถสภาพเดิมนะครับ บอดงบอดี้เดิม แต่ก็จะมีเก็บพวกสีภายนอกนะครับ ทั่วๆไป ยางหน้ายางหลัง สภาพยังดีทั้งสี่เส้นนะครับก็เป็นยางที่ว่าติดรถมานะครับ แต่เจ้าของเขาเคยเปลี่ยนแล้วแหละ เพราะว่ารถมันสิบกว่าปีแล้วนะครับ แต่สติกเกอร์อะไรต่างๆ นี่ยัง ยังอยู่ในสภาพสวยอยู่เลยนะครับ บอดี้ เอ่อ ไม่มีบุบ ด้านท้ายพลาสติกไม่มีแตกนะครับ อย่างด้านท้ายนี่ก็จะมีเก็บสีเทาอยู่นะครับ สีลงสีล้ออะไรพวกนี้คือมีเปลี่ยนตามอายุการใช้งานแน่นอนนะครับ แต่รถคันนี้ก็ไม่ได้มีซ่อมหนักอะไรนะครับ ก็จะมีมาปรับสภาพภายนอกนะครับ ทั่วๆไป อย่างที่แจ้งไปนะครับ โดยหลักคันนี้ก็คือพื้นฐานเดิมนะครับ ทั้งเครื่องทั้งเกียร์ ทั้งระบบไฮดรอลิกนะครับ ที่มาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ว่า เอ่อ เท่าที่เด็กแจ้งมานะครับ เดี๋ยวจะมี เอ่อ เปลี่ยนตัวเดือยหมูบายสีให้ใหม่นะครับ เพราะมันสึกตามการใช้งาน เครื่องปกตินะครับ น้ำไม่ดันนะครับ ไม่มีไอ ก็ถือว่าเครื่องยังดีนะครับ รถสตาร์ทติดนะครับ ชึ่งเดียวติดง่าย ระบบไฮดรอลิกหน้าหลังปกตินะครับ น้ำหนักคลัตช์ น้ำหนักเบรกปกติ น้ำหนักพวงมาลัยซ้ายขวาปกติไม่หนักนะครับ คันนี้มีใบดันหน้าแล้วก็โรตารี่นะครับ ใช้ตีนาได้เลย เนี่ยบอดี้ด้านบนนะครับ ไม่มีแตกนะครับ ไฟตรงไฟหน้าไม่มีแตก ไม่มีบุบ ไม่มี คือแบบด้านบนเนี่ยสีเดิม ฝากระโปรงนะครับ สีเดิม หลังโครงหลังคา มีรูทะลุนิดเดียวเองครับ ยังเป็น เอ่อ หลังคาของติดรถมานะครับ หลังคาแดง อ่า เป็นตัวสุดท้ายของ เอ็ม ห้าพัน นะครับ หลังคาแดง เป็นหลังคาที่ติดรถมาเนี่ยตอนแรก ท้ายก็ปกตินะครับ ไม่หอน คันนี้มีอุปกรณ์สองชิ้นนะครับ ใบดันโรตารี่ ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ก็รวมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ระบบกรองทั้งหมดนะครับ ถ้าสนใจ ลูกค้าอยู่ไกล รายละเอียดเรื่องของการขนส่ง โทรมาคุยได้เลยนะครับ ถ้าไม่ไกลเดี๋ยวส่งฟรีให้ครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่ง ขอบคุณครับ